สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตนะข่าวสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับก็ยังคงมาดูนะครับการสู้รบนะครับที่ดุเดือดนะครับในยูเครนนะ เมื่อยูเครนได้รุกรานนะภูมิภาคเคิร์ดของรัสเซียนะครับรัสเซียก็ไม่ยอมนะครับก็ขับไล่นะก็รบกันดุเดือดนะครับแถวๆภูมิภาคเคิร์ดนะครับดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กันนะครับ ทหารยูเครนนะครับ 10,400 บวกนะครับถูกสังหารในเคิร์ดหรือไม่นะครับเซเลนสกี้นะวิงวอนขอร้องขณะที่ปูตินนะครับให้คำมั่นใหม่ที่อันตรายปูตินนะครับสาบานที่จะทำให้เซเลนสกี้เสียใจต่อการยั่วยุเคิร์ดของเขา หลายร้อยนะครับของทหารยูเครนที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยได้ถูกกำจัดนะครับในเคิร์ด ความสูญเสียเคิร์ดของยูเครนนะครับข้าม 10,400 นายนะท่ามกลางการโจมตีสายฟ้าแลบของรัสเซียขนาดยักษ์ ประธานาธิบดีของรัสเซียนะครับกำลังเฝ้าตรวจติดตามปฏิบัติการรบนะขนาดยักษ์นั้นเนี่ยในเคิร์ดเป็นการส่วนตัววลาดิเมียร์ปูตินนะครับได้ถูกรายงานนะครับว่าได้สาบานที่จะทำให้วลาดิเมียร์เซเลนสกี้นะครับเสียใจในการตัดสินใจของเขา บนคำสั่งของปูตินนะครับทหารรัสเซียกำลังดำเนินการโจมตีที่ดุเดือดนะครับต่างๆในภูมิภาคนะชายแดนนั้น ความ ตามถ้อยแถลงนะล่าสุดนะครับของรัสเซียยูเครนนะครับได้สูญเสียทหารหลายร้อยนะเพิ่มมากขึ้น ยอดผู้สูญเสียชีวิตทั้งหมดนะครับในปฏิบัติการเคิร์ดนะได้ข้าม 10,400 นายนะสำหรับกองกำลังติดอาวุธของยูเครน นี่คือหนึ่งในปฏิบัติการที่ทำลายล้างใหญ่ที่สุดนะสำหรับเคียฟนับตั้งแต่เริ่มต้นขึ้นนะครับของสงครามนั้น รัสเซียทุบยูเครนนะครับในเคิร์ด แถลงการนะครับโดยกระทรวงกลาโหมรัสเซียว่ากองกำลังของรัสเซียนะครับได้กำจัดนะผู้รับใช้ชาติยูเครนมากกว่า 10,400 นาย และก็รถถัง 81 คันนะครับในช่วงระหว่างบรรดาปฏิบัติการทางการทหารในพื้นที่ชายแดนต่างๆนั้นของภูมิภาคเคิร์ด บรรดาพาหนะต่อสู้นะหุ้มเกราะ 41 คัน พาหนะบรรทุกนะหุ้มเกราะบุคคล 74 คัน พาหนะรบหุ้มเกราะ 599 คัน และรถยนต์นะครับ 339 คัน ก็ยังได้ถูกทำลายอีกด้วย มากกว่า 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเคียฟได้สูญเสียเจ้าหน้าที่ไป 300 นายนะครับแล้วก็บรรดา นะครับพาหนะหุ้มเกราะ 12 คันนะรวมถึงพาหนะหุ้มเกราะบุคคล 2 คัน แล้วก็พาหนะรบหุ้มเกราะ 10 คัน บรรดาหน่วยต่างๆของกลุ่มตอนเหนือของรัสเซียนะครับได้ขับไล่ 2 การโจมตีนะครับโดยทหารยูเครน แล้วก็ขัดขวางนะครับความพยายามต่างๆโดยทหารยูเครนครับที่จะโจมตีภูมิภาคเคิร์ด รัสเซียนะครับไม่เพียงแค่นะสกัดกั้นนะความคืบหน้าของยูเครนนะครับในเคิร์ดแต่ยังได้ทิ้งระเบิดนะครับใส่บรรดาภูมิภาคต่างๆของยูเครนอีกด้วย รัสเซียนะครับที่กดเกี้ยวได้จัดการนะที่จะจับยึดครองหลายภูมิภาคนะภายใต้การควบคุมของเคียฟ บรรดาเจ้าหน้าที่ของยูเครนนะครับยังได้ยอมรับว่านะการจุดชนวนเคิร์ดเนี่ยได้เป็นหนึ่งความผิดพลาดนะครั้งใหญ่ การ อ้างถึงนะครับความสูญเสียใหญ่ในสมรภูมิรบเนี่ยยูเครนในขณะนี้นะครับกำลังวิงวอนนะขอร้อง สำหรับความช่วยเหลือตะวันตกนะครับที่เพิ่มมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับปูตินได้ประกาศว่าความช่วยเหลือตะวันตกนะครับไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์นั้นนะครับของสงครามได้นะครับ เหมือนข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับก็ หมดไป1กองพลแล้วนะครับสำหรับยูเครนนะครับตามการกล่าวอ้างนะครับของกระทรวงกลาโหมของรัสเซียนะครับเพราะว่า เขาได้สังหารนะทหารยูเครนไป 10,400 บวกนะก็หมดไป1กองพลนะฮะ แล้วเสียรถถังไป81คันนะเสียพวก พาหนะต่อสู้หุ้มเกราะเนี่ย นะ41คันนะครับแล้วก็พวก พาหนะขนส่งลำเลียงอ่ะหุ้มเกราะนะบุคลากรนะครับ74คันแล้วก็พวกพาหนะรบนะหุ้มเกราะ599คันแล้วก็รถยนต์อีกนะ339คันนะครับก็คือดูเดือดนะครับการรบที่เคิร์ดนะครับเนื่องจากว่ารัสเซียต้องการสั่งสอนยูเครนนะครับในการรุกรานเพราะนั้นเลยจะเต็มนะ ก็ทางยูเครนก็วิงวอนนะครับขอให้ตะวันตกนะส่งอาวุธมาเพิ่มนะครับเพราะมันหมดไปแล้วนะครับหมดไป1กองพลแล้วนะครับติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ